เรื่อง บุรุษเลี้ยงโค ในกาลครั้งนั้น ยังมีพระอรหันต์องค์หนึ่ง ไปเที่ยวบิณฑบาตในบ้าน ครั้นได้อาหารแล้วก็ออกมาฉันอยู่นอกบ้าน เป็นที่แจ้งแสงพระอาทิตย์แผดเผา ครั้งนั้นยังมีคนเลี้ยงวัวคนหนึ่ง เห็นพระผู้เป็นเจ้ามาฉันจังหันอยู่ในที่แจ้ง แสงพระอาทิตย์ร้อนกล้า ก็มีจิตศรัทธา จึงไปตัดเอากิ่งไม้มาสี่กิ่ง ปักลงทำให้เป็นร่มไว้ เพื่อจะให้พระผู้เป็นเจ้ามานั่งฉันจังหัน แล้วนายโคบาลก็ปลูกไม้พฤกษาไว้ต้นหนึ่ง ครั้นต้นพฤกษาโตใหญ่ขึ้นมา นายโคบาลก็ไปกวาดใต้ต้นให้เตียนทุกๆวัน ให้เป็นที่นั่งฉันจังหันแก่พระผู้เป็นเจ้า แล้วก็ถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระผู้เป็นเจ้าทุกๆวัน ปรารถนาเป็นพระอรหันต์ในอนาคตกาล ครั้นนายโคบาลล่วงลับสังขาร ก็ไปบังเกิดในวิมาน อยู่ในชั้นจาตุมมหาราช มีสวนอุทยานแล้วด้วยไม้พฤกษาอยู่แทบประตูวิมาน งามตระการไปด้วยไม้พฤกษามีสีและกลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งกลางวันและกลางคืน วิมานนั้นจึงมีนามชื่อว่า เสริสบุวิมาน มีนางฟ้าเป็นบริวาร 500 เทพบุตรนั้นได้เสวยสมบัติอยู่ในวิมานเงิน ชั้นจาตุมมหาราช จนสิ้นอายุ 500 ปีแล้ว ก็จุติท่องเที่ยวในมนุษยโลกและเทวโลก ด้วยสามารถจุติปฏิสนธิวิญญาณ ตามกระแสแห่งตัณหาพาไปสู่ภพ ครั้นมาถึงศาสนาพระพุทธเจ้าของเรานี้ เทพยดาองค์นั้นก็จุติมาเกิดเป็นมนุษย์ ครั้นเจริญวัยใหญ่ขึ้นมา ก็มีศรัทธาออกบวชในพระพุทธศาสนา ชื่อว่าพระควัมบดีเถระ ครั้นได้ฟังพระธรรมของพระบรมศาสดา ปลงปัญญาเห็นพระอริยสัจ ก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ตัดกิเลสขาดจากสันดาน ดังรับประทานวิสัชนามาฉะนี้ นิทานนี้มีมาในคัมภีร์ทีฆนิกาย ข้าพเจ้านำมาให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟัง จะได้มีศรัทธาเลื่อมใส ปลูกต้นไม้ไว้ในวัดวาอาราม และตามถนนหนทางที่สัญจร เป็นที่พักร้อนเย็นเป็นความสุขในหนทางกันดาร ให้เป็นนิสัยปัจจัยแก่ทางสวรรค์ทางนิพพาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้า